ติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีแล้วสามารถกู้ใหม่ได้หรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นคำถามของลูกค้าที่ทักมาทางข้อความนะคะ วันนี้พี่หน่อยก็มาตอบคำถามให้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีมาแล้ว อยากจะเริ่มต้นกู้สินเชื่อใหม่ อยากจะเอาตัวเองเข้าระบบ สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้ค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะ มาฟังเงื่อนไขก่อน เพราะว่าไม่ใช่การปิดแล้วออกได้เลยทุกกรณีนะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะเข้าใจและคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงแน่นอนค่ะ กรณีลูกค้าติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีแยกออกนะคะ 3 อย่างพี่หน่อยเอาแค่ 3 อย่างก่อนวันนี้ 1. ติดแบ็คลิสต์ในส่วนของบัตรเครดิต บัตรกดเงินสดสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ขับเคลื่อนไม่ได้นะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ติดรถยนต์ ข้อ 3 ติดมอเตอร์ไซค์พวกที่ขับเคลื่อนได้อะค่ะ ติดแล้วเนี่ยปิดแล้วปิดบัญชีแล้วเนี่ยยังออกไม่ได้นะคะ ส่วนที่ออกได้เร็วที่สุดนั่นก็คือการติดแบ็คลิสต์แล้วปิดบัญชีบัตร ติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชี บัตรกดเงินสด สินเชื่อวงเงิน พวกนี้ที่ไม่ใช่ขับเคลื่อน ปิดแล้วนะคะ 6 เดือนถึง 7 เดือนขึ้นไป สามารถกู้กับพี่หน่อยได้เลยนะคะ หรือเอาระยะปลอดภัยคือ 1 ปี แต่จริงๆของพี่อะค่ะ 6 เดือนขึ้นไปเดือนที่ 7 ก็รับพิจารณาแล้วนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีในส่วนของบัตรเครดิตค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์ล่ะมอเตอร์ไซค์อย่างน้อยให้รอ 1 ปีถึงปีครึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะยื่นกู้กับพี่หน่อยได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นในส่วนของรถยนต์นะคะ รถยนต์เนี่ยน่ากลัวที่สุด รถยนต์รถกับรถเจอกันแน่นอนอยู่แล้ว 100% เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในส่วนของรถยนต์นับที่ติดแบ็คลิสต์นะคะล่าช้าไม่ได้นับ ติดแบ็คลิสต์เลยเนี่ยเพิ่งไปเคลียร์ยอดหนี้หมดมาเนี่ยต้องรออย่างน้อย 3 ปีค่ะ ให้บูโรมาล้างออกจากระบบ เราถึงจะเอาตัวเองเข้ากู้ระบบธนาคารได้ เงื่อนไขที่พี่หน่อยพูดตรงนี้นะคะสำหรับการยื่นกู้ในระบบ ก็คือยื่นกู้กับธนาคารอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ไฟแนนซ์นอกนะคะ ลูกค้าเข้าใจก่อน เพราะบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ไปจัดมาแล้วจัดผ่านจากไฟแนนซ์นอกหรือเปล่า อันนั้นเป็นประสบการณ์ของแต่ละบุคคล แต่วันนี้ที่พี่หน่อยมาพูดคือพูดในส่วนของเอาตัวเองเข้าระบบธนาคารทวนนะคะสำหรับติดแบ็คลิสต์ปิดบัญชีบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อวงเงินผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่อนโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ 6 เดือนขึ้นไปมาหาพี่หน่อยออกรถได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ให้รออย่างน้อย 1 ปีถึงปีครึ่งก็สามารถออกได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นะคะ อย่างน้อยก็คือ 3 ปีบูโรล้างถึงจะกลับมากู้เข้าระบบได้นั่นเองค่ะ ใครที่ปิดแล้วยังไม่มั่นใจนะคะ ให้ดูใบปิดของตัวเองมันจะมีระบุไว้นะคะ ส่วนถ้ายังไม่ชัวร์อีก สามารถโทรมาสอบถามหรือปรึกษาเคสที่จะยื่นกู้กับพี่หน่อยได้ก่อนนะคะ พี่หน่อยจะสามารถประเมินเคสเบื้องต้นให้ได้ ถ้าเราจัดได้ดูเอกสารแล้วทำให้คุณได้ การันตีค่ะ เราจัดรถให้คุณได้แน่นอน รถคันแรกของคุณให้เราดูแลนะคะ บ๊ายบายค่ะ